นี่ถ้าผมไม่รัก ผมคงไม่ยกนะ จอ <laughs> เห็นน้าอู๊ดว่าเรียกจออะ ผมก็ไม่เข้าใจความหมาย หมายความว่าพรือ ไอ้ตัวดำมัน ไอ้ตัวดำมัน จอ <laughs> น้าอู๊ดบังคับผมให้เรียกนะ ผมอยากรู้ว่ามันชื่อพรือนี่ <laughs> นี่ ชื่อพรือก่อนนี่
ไอ้เบน ไอ้เบน
เบนนะ เบนหรือจอ
ได้เพ
ได้เพนะ ทั้งเบน ทั้งเบนทั้งจออยู่ เนี่ย เหมือนมันรู้จักมาหลายปี เต็มกุนเนาะ แล้วแต่ใช่ไหม เรียกพรือ
ได้เพ
แต่ต้องตามเติ้นว่าใช่ไหม เรียกชื่ออื่นไม่ได้เลยใช่ไหม เบน
มันนั่งอยู่กัน
เดี๋ยวผมถ่ายคลิป
กวยเบน
ครับผม ผมถ่ายคลิปดังเบอร์เดียวนะ
กลัวมอยกูเรียกมา กูจักไม่วัดจริง
อาจารย์มาแล้ว หมาออกไปแล้ว กลับไปแล้ว ไม่ได้กินแล้ว แต่เดี๋ยวไม่ได้กินแล้ววันนี้ อาจารย์ไปขี้ที่นู่นแล้ว เคย <laughs> อาจารย์ก็ลืมถ่ายคลิปตั้งไว้กัน เดี๋ยวอาจารย์จะว่าแบน แต่แบนมาแต่ไกลเลย <coughs> อะไรก็อาจารย์เรียกพรือก็
ไอ้เบน
โอ้ย เบน <laughs> ลุกเลยอันนี้ <laughs> พาหมามาทุ่มไหม
ไป
เหลือกลัวเปิดนี่เลยกันนะตัวเล็ก
เจ้าบุ้ย ผมเดี๋ยวว่าผมไปลงกันเก็บตังค์บ่ยัง
ว่าจัดกล่อง โอ้ย อยากให้มันปวดยึดอ่านพอดี
ไปเลย ไปเลย
โยได้ดิ
เลย
เลย
โนด
นู่นบัดปืนนู่น เบนนี่ลงไม่กินอะนู่น
โอ้ หาน้ำที่โนด
ดีอะเด้
ลงอีกแล้วนู่น
ไอ้เบน เลยไอ้เบน กลัวเห็นไหมมัน โชว์เลยอันนั้นเฉยๆ เบนหมดเลย
นี่ทีหลังตั้งแต่อยากก็มาทุกคน อยากติดปาก
เลย เรียกไปนั่นไปเลย
แล้วโชว์อยู่ ผมอยากอยู่
ไม่ต้องเกรงใจ
วันนั้นผมจะนี่ ว่าเบน โชว์อันนี้ ไม่เล่นได้เดี๋ยว
เนี่ย เดี๋ยวมันกลัวเลยนี่ เนี่ย กลัวจริงกว่าบ้าเลย เนี่ย เหนื่อยนี่
เหนื่อย ไป เติมน้ำก่อนดิ
เนี่ย ไปดี อ๋อ นาย โจก่อนนะนี่
อ๋อ นายเบนก่อนดิ
ให้กูมาให้เองเดี๋ยว
หนูหยิบกันที่ดูมัน
ก็มันนั่นรู้เลยนะ ไอ้บุญ
มันขึ้นเลยไหม
อุ้มไปเลย
โอ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้
อันนี้
เบื่อนี่อะไรเบน
ไม่เบื่อ ที่เป็นไก่ย่าง ผมเซฟเม็ดนี่
นี่เบน ไม่ใช่ ใช่ นี่
เออ ไปเลยเว้นไว้ มือฉันมือดิ
ไม่เบื่อเยอะเลย
เอา ยอมกินไหมนะ เป็นไงเลย มา มา ได้ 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 เป็นไง
เหนื่อย เบนบอกว่าอดตะวัน เบนเหนื่อยวันนี้ โตเลยว่าตะวันไม่ไกลอยู่
เล็กดูเลยเบน
<laughs>
ผมมาโจได้บอกลบมา
นี่มาเราเลยเห็นไหม
เออ ดีว่ามาเราเลย มาเอามาตุ้มในการ มาเราได้ข้าวเย็น
ข้าวเย็นก็ต้องเอามาให้มันดึกคนละลูก
จุ้งเลยมานี่
อีเนี่ยนี่ไม่ป้อมมันจริงนี่แหละ
กูตัวอีเนี่ย
จุ้งมานี่
ไอ้ก้าวมันมาเด็กๆ กัน
ก้าวไม่ตันเปือน
เชื่อไอ้ก้าวมา
ถ้าให้กินแล้ว ยังกลัวเลย เบน <laughs> นี่ไปไหนเนี่ย ถ้ามาเรียกอยู่กันเดียว เนี่ย เนี่ย ไป เบน ไป ให้กินแล้ว ยังกลัวเลยลาว ได้ดูกันมัน แล้วก็เปือน ไม่ตรงมานี่ มาแบบปั่นเตียน มานี่
มึงยึดนะมึง
แต่ว่าแต่ผมเคยเลี้ยงอันเหลืองงูนะ โอ้ โต โตเต็มเตะเลยนี่กับงู
โอ้ย เย็ดนี่จริงนะ
มัน
ตำนี่
เหลืองงูว้าว จงอางนี่ โตเต็มเตะเลย
ตัวเลย
มัน
ก็มาได้รถไปหน่อย ตกยัดไหน
บนนี้โตกับงู ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยวพวกคุณทำนี่ครับ คลิปนี้ วันนี้มาวิ่งเตะบอลครับ เรียกว่าหยุดไป 1 วัน ได้ไปวิ่งเตะบอล นัว นัวบอลรุ่งอันนี้ อันนี้เตะอยู่กำลัง ชันไหมเอ้ยบอล วันนี้ยังจัวครับ ได้รถมาวิ่งนี้ ไม่ยันตื่นเลยเอง ตัวก็บอกนู่นเลยว่าก้าดันเม็ด เล่ๆเบนกันนั่น บายเพื่อมันเตะก้าตายรถแต่เราได้เบน
แต่แรกคุณก็ไปลงในว่าวิ่งบนคุณจีกองกัน
ลงกองเจกบ
เต็มเร็ว
ตัวอื่นไม่ต้องระวังเลยระวังตัวนี้ตัวเดียวนี่ เกี้ยวอย่างไรเกี้ยวเหยียบมั้ง
ซึ่งวันนี้ไม่มีรายการไหนที่
เนี่ย
เดี๋ยว
ไปหนามิ่งตัวเดียวเลยก็ ไม่รู้ลงรถมากล้องเจกบไหม แต่ว่า ผู้การมีอยู่หนูแล้ว อยู่นานแล้ว แบบขอยินไปหนามิ่งเตียงก่อน สายด่วน VIP แล่นดังไกลก่อนหนึ่งเดียวว่าจะเจ้า ไอ้ยานก้าวแล้วพี่น้อง ลงต่างนู้นไม่ตั้น ตัวลงต่างนี้ล่ะผม <coughs> ต่างนี้รีดเจียวรถอยู่ ลงต่างนู้นไม่ตั้นอาจารย์ไปเด็กก่อน ไปก่อนครับก้าวก่อนเลยก้าวก่อนเลย ปอนไม้ ปอนไม้ ไม่ปอนครับตรงนั้นไม่ปอน ว่าจะดิดรอเล่นจะล้าวลีเลีย ไม่ปอนครับ ต่อยล่างข้าไปดู เอาตายตายต่อยล่างข้าไปดู ลื่นนะครับนี่ลื่นมากเลยนี่ตัวหน้าดินเล่นหน้าดินนี่ ก้นตอกลาวแต่บ่อนู้นอันนี้หมดฤทธิ์เลยครับ แต่บ่อเดี๋ยวผมไปวิ่งเลยว่าบ่อรุ่ง เม็ดซิลายตัวบ่อนู้น กันก้นตอก แต่บ่อเราก็เล่ความลื่นนะพี่น้อง โอ้ยขึ้นไม่ปอนครับไม่ปอนไม่ปอนโอ้ยไม่ปอนไม่ปอน ลีเลียไม่ปอนน้องไม่นะไม่ปอน <laughs> ต่อยมาต่อยมา ตอนลงรุดลงไปเลยอะไรอ่ะ <laughs> นี่ไม่ใหญ่ว่ากำเร่งลึงนะตั้งแต่ขับรถดินมาพี่น้อง ไม่เคยปรับเตเบอร์เตี้ยนี่บดิน เตเบอร์เรียมมันปืนป้าเลยเบอร์บล็อกเลยคือว่าจอดรถแบบไม่ต้องล็อกลมเลย เบอร์บล็อกเลยไม่เคยปรับเตี้ย เนี่ยแต่ปอบอยู่กับมันตีนนี่นะ เลี้ยวๆ แบบนี้ไป เดี๋ยวบ่อเรายังอยู่ว่าบ่อเราบ่อนี้มันต่ำลงมากแล้ว ต่ำลงกันได้เนาะบ่อนี้ เนี่ยตาเบอร์แล้วบ่อนี้ ตรงนี้เลยยังลื่นครับ ตรงนี้ยังลื่นกันได้ครับ ตรงนี้ นี่ลื่นกันได้ เพราะว่าดินนั้นเนี่ยมันลงมาติดล้อ มาตกหัวโค้งนี่เนี่ย ด่วนน้ำมิ่งหนึ่งเตียวครับ ไหนเห็นอาจารย์ตักดินไปวะ ก็ดินเนอะ ไปลงแต่ว่าวันก่อนนั่นนี่ แต่ว่าถ้าใครจำคลิปผมได้ แต่ว่าน่าจะเข้าไปติดนั่น แต่บ้านที่เขาทำ 2-3 ล้านนั้น แต่ว่า อบต. สั่งยึดไม่วิ่งนั้น เนี่ยก็สั่งยึดเตียงแล้ว สิบล้อก็ไม่เข้าเนี่ย ในบ้านอาจารย์ สิบล้อก็ไม่วิ่งนะครับ แต่เราไปนี่ <laughs> แต่ไปเดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าเพื่อหลานรู้แต่เดี๋ยว หกล้อไม่มีอะเว้ย ตรงนี้เป็นดินเลย ถ้าไม่พ้นดินนี่ก็เหมือนนี่ดินน้ำเลยตรงนี้ เป็นดินแดงเป็นแป้งเลย แต่จอบใต้แต่ปะเนียนไม่ใจกายเอาช็อตเด็ดได้นะพี่ พี่น้อง แต่ต้านคือว่าเพื่อปลาด เพื่อมันราด เพื่อมันไหลลงคู ได้มีหลักฐานเห็นแล้วว่าไปปานนั้นปานนั้น <laughs> ไม่ใช่ว่าเอาช็อตเด็ดเลย โอ้ โอ้ อันนี้ราดจริงอันนี้ เดี๋ยวรถจะไหนจับไปนู่นให้นะพี่น้อง หัวจับไปนู่น พยายามอย่าเบรกให้มาก ปล่อยไปเลย ปล่อยมันไหลไปเลย แต่หัวโค้งเราไม่เบรกมันก็ไม่ได้ครับ พอเลี้ยวไปกับมันราด ถึงเบรกกับมันราด อาจารย์ต้องขูดทางน้อยๆ เดี๋ยวต้องบอกอาจารย์ขูดหัวโค้งกันน้อยๆ มันลื่นนะดินนั่นนี่ คือในใต้นี่ไม่อยากจะได้เลยนี่ ได้นะ ในเวลามันราดปานนั้นเลย เพราะว่ารถมันเบรกไม่อยู่ มันรูดลงบนไป <laughs> ได้มีหลักฐานเลยอะ ว่าเอาไม่อยู่ <laughs> เดี๋ยวโทรบอกอาจารย์ขูดน้อยๆ ตรงนั้น แต่เดี๋ยวขูดเดี๋ยวหัวโค้ง <coughs> เดี๋ยวพาไปเลย บ่อที่เราวิ่งเลยว่า เคยมาแล้วมั้งเรา แต่ผมบอกวันนี้เขาไม่วิ่งนะครับ คงวิ่งไม่ได้ เนี่ย บ่อเนี่ย ทางเข้า ไม่เคยมาที นู่นแมคโครจอดอยู่เลย วิ่งไม่ได้ครับ เปียกแปลดๆ เลย ลื่น ก็หักแหน่ตามมา เดี๋ยวกว่าขึ้นควนยาวๆ ครับพี่น้อง ได้เลย รถแดงตามหลัง รถแดง เอานู่นได้เล่นๆนู่นเด้ง เกียร์เกียร์ เกียร์ครับเกียร์ควันมันไปเลย <laughs> ในนี้เนี่ย โอ้ไอ้ไรดำๆมาดู เนี่ยตอนนี้นะวะครับ กบก้าตอนนี้ เร็ว ตอนนี้ได้แต่กบก้า <laughs> เดี๋ยวนี้เนี่ยแต่ก็ปิดต่างก็ไม่ก้าว <laughs> มาเจเดียวคงไม่เปลือ บอกว่าตั้งอินเดียวนี่เหรอไม่ใช่มีตัววัน นี่บ้านอาจารย์ก็เลยนี่ในนี้ ดาวรถ 10 ล้อพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เดิน ความกว้างประมาณ 2 เมตรนิดๆ <laughs> เกือบ 3 เมตรไปเลย ความกว้าง การตีว่า 10 ล้อเกือบพอดีเลยครับ เทียบแบบนี้เดี๋ยวเราถมกัน นี่แปลงนี้ก็เราถมเนี่ย มากี่ทีกี่ทีก็ยังแคบเหมือนเดิม นี่ป่าปาล์มอาจารย์ครับ สวนปาล์ม สวนปาล์มอาจารย์ นี่ก็อาจารย์เพแล้วนี่ ถึงนี่ เราก็จะอยากมาวิ่งนี่ได้นี่ แกไม่ได้ แต่มันจำเป็น นี่วะ นี่รถไถ รวยได้ติดมาแล้วนี่ จะปลุก ก้าวไปเลยเหรอ เตะข้างในนู้นเหรอ ครับ ชมไม้เนาะ เตะตั้งได้เนาะ เดี๋ยวสวยกว่ากันเนาะ อย่าจมนะลูกนุ้ย อันตราย สวยกว่าก็ นวลนี่ตามนี้ จะจมก็จมบนเดิน เดี๋ยวจะสวยกว่า จะสวยกว่า บ้านลุงวี บ้านลุงวี อันนี้มันต้อง 6 ล้อเนาะ อ๋อ ก็ตีเรื่องคอนกรีต โอ้ โชว์ไม้หนูเลี้ยวเรา ทำปานนั้นแล้ว ไหนนี่เหรอ
วัดใจไม่รู้จะมาหลายวันแล้ว
ผมเห็นอาจารย์ว่าเทหัวได้คอนกรีตว่า ผมนึกว่าคอนกรีตกันหรอกดู
ไม่ว่าเทได้คอนกรีตเนี่ย แต่มวลกรีตมันไม่พอ ไม่กล้าไปเป็นกองเป็นกองในเดียวนะ
เอาเดี๋ยวเดียวเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวเดียวเหรอ
แต่ว่าไล่กองหินไล่หลากมาได้เดียว
อ๋อ ได้ ได้ ครับ ครับ
ไปเทียบไอ้ทางเข้าหน้าบ้านตรงนั้นมาเลยเดี๋ยว
อ๋อ ได้
ไอ้นี่มัน
ครับ ครับ
เพราะมันเอาคนมารับไม่ มันไม่พอ
อ๋อ ครับ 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 เดี๋ยวผมเทก่อนวะ
แล้ว
แลรอยระบับยี่ ยี่ร้อยเก้า เสร็จไปหนึ่งภารกิจครับ งัวเทได้แล้ว อบต. ไม้เก้านะ สั่งอะไรนี้ อย่าเอิ้นนะ บุตรรู้ เสร็จเรื่องแล้วเราไปก่อน <laughs> ลำกันเถอะ เก็ดเม็ดมือ โอนเลย ยี่เอ็น เราอาวุธต่อกาโจครับ ระหว่างลูกหล่อกับปากทางเตือน เนี่ย ยี่ทางด่านนี้ตะนึกเล่นะ 10 ล้อ ก็ไอ้นึก เดี๋ยวเรา 6 โล ประมาณสองที 6 โล 6 ล้ออย่างปั้นนั่นนะ แต่ถ้าอย่างเป็ดนั่นทีเดียว ถ้าหัวยาวก็ตายดีกัน 6 ล้อหัวยาว 6 ล้อหัวยาว ผมบอกเลยว่าตายดี เดี๋ยวปันนี้ มันก็คล้ายๆ กับ 10 ล้อเนี่ย 6 ล้อหัวยาวมัน แต่ร้อยกว่าดี โอเคครับ คลิปนี้ อบต. ไม้เก้า <laughs> บ๊ายบายครับผม โอเคครับ โอเคครับ เราไม่เหนื่อยมาเลยนะเบ้า เราไม่ใช่นั่นครับ ก็ตั้งกันตรงมาครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดียวนี้คงจะไม่ปลื้ม <laughs> ถ้าเติ้นรักถนน ถนนจริงกว่าป้า ใช้ไม่พัฒนามั้งนี่ <laughs> กลางเดินนี่เต็มมาแล้ว เดินกว้าง 5-6 เมตร <laughs> เหลือ 2 เมตร 3 เมตรแล้ว ความกว้าง <laughs> หญ้าทั้งเพ <laughs> หยอก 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 ไม่เกี่ยวกับผมนะ ไม่ใช่หมู่บ้านเรา อันนี้เรื่องของเขา นี่เรามาเล่นนี่คือว่าดีแล้วนี่ ไม่ดีเพื่อเราได้เหยียบหญ้ากลางเดินนี้ไอ้นี่ เราเหยียบหญ้ากลางเดินนี้ไอ้กว้างขึ้นกว่าเดิมแล้วนี่ โอเคครับ คลิปนี้บายบายผม บายบายกับสวนปาล์มอาจารย์ครับ สวัสดีครับ